โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบห้านะครับเรามีคิวในการ เปิดไอตัวตู้น้ำกรดนะครับเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่อง อ่าเขาเรียกว่านะมันกด ไอตัวน้ำลำบากนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า อ่ามันมีตังเหรียญอยู่กี่บาทนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับเราตามกันไปดูนะครับ ตามไปเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้ คลิปนี้มาแปลกกว่าคลิปอื่นๆนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ อีกหนึ่ง เขาเรียกว่าช่องทาง ของน้องมีตังบรามันฟาร์มนะครับก็คือ ตังเหรียญที่ได้จากตู้น้ำกรดนะครับ เรามีการติดตั้งตู้น้ำกรดนะครับ ไปเมื่อ สองปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้วันนี้วันจันทร์นะครับ เราจะมารีวิวนะครับในส่วนของ ตังเหรียญนะครับที่ได้จากตู้น้ำกรดนะครับก็นี้วันจันทร์ที่สิบห้านะครับมีโอกาส ได้เปิดตู้เนื่องจากว่าตู้มีการขัดข้องนะครับเราไม่รู้สาเหตุมาจากอะไรนะครับ ก็เลยทำการเปิดตู้นะครับก็ปรากฏว่าตังที่ออกมานะครับ เต็มกระปุกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเขาเรียกว่าเปิดดูเหรียญกันครับว่าเหรียญ อยู่ในกล่องจะประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ต้องใช้เวลาในการนับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการ เปิดกล่องก่อนนะครับครับเรามาชมกันนะครับครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มการเทตังเหรียญกันนะครับเราเราเปิดฝาก่อนนะครับ ทำการเปิดฝานะครับ อันนี้คือตังเหรียญที่อยู่ข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทดูนะครับ ไม่ถนัดนะครับ อือหือ อะไรอย่างนี้สักสิบตู้นะครับ หนึ่งเดือนเราสบายเลยครับ ดูครับปริมาณ ก็ได้อย่างนี้สิบตู้ครับ นี่ครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในส่วนของ ตู้น้ำกดนะครับของน้องมีตังนะครับ ครับดูครับรีวิวครับเต็มถาดครับเต็มถาด ครับ ตอนนี้ครับ ในส่วนของตังเหรียญนะครับ ครับดูครับ มันจะได้ประมาณนะครับ ไม่แน่ใจสองถึงสามพันนะครับเราลองนับดูก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอากล่องนี้ไป ติดตั้งอยู่เหมือนเดิมครับ เราไปติดตามมาเลยนะครับ